รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดถ้ำเขาดินแดงนะคะตำบลช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะค่ะวันนี้นะคะมีสาระดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะภายในวัดนะคะจะเป็นไปมาอย่างไรน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อและไปชมบรรยากาศภายในวัดว่าจะมีงานอะไรให้เราได้เข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลภายในวัดกันบ้างนะคะเดี๋ยวติดตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้มี จิตศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา และตอนนี้ทางวัดเราวัดถ้ำเขาดินแดงซึ่งมีอาตมาเป็น เจ้าวาดคือพระอาจารย์ฤทธิไกร ปัญญาวโร ซึ่งวัดเรานี้ก็ก่อตั้งริเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนถึงปัจจุบันนี้ก็แต่งตั้งขึ้นมาเป็นวัดโดยถูกต้องสมบูรณ์ ตามระบอบกรมพระพุทธศาสนา แล้วทางวัดเราก็ จะมีงานบุญกุศล มหากุศลอันยิ่งใหญ่คือ จะได้จัดมีพิธีเททองหล่อพระประธาน พระอุโบสถ คือพระมหาจักรพรรดิโคตมะศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะรอ องค์ท่านด้วยเนื้อ
สัตตะโลหะ
หน้าตัก109 นิ้ว มีเฉลี่ยความสูงพร้อมฐานอยู่ที่ 7 เมตรน้ำหนัก 8 ตัน ซึ่งก็ได้ เตรียมงานเตรียมการพิธีที่จะทำการเททองหล่อพระขึ้นในวันที่ 7 พฤษภาในพิธีสำคัญคือวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเรา จะได้จัดพิธีมหากุศล สร้างบุญบารมีในการ หล่อพระ ประธานคือพระมหาจักรพรรดิโคตมะศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาจึงขอ กราบเรียน พระภิกษุสงฆ์ที่จะมาร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกันตลอดทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้มีจิตศรัทธา และก็ปรารถนาที่จะร่วมสร้าง พระพุทธปฏิมาคือเป็นพระประธานองค์ใหญ่นี้ เป็นที่สักการบูชา ในพระภิกษุสามเณรหรือพุทธบริษัททั้งหลายที่มีในทิศทั้งสี่ ที่ จะได้มากราบไหว้สักการะขอพรหรือสวดมนต์ภาวนาบำเพ็ญเจริญกรรมฐานเมื่อมีโอกาสของแต่ละท่านตามกาลเวลาอันสมควรของแต่ละบุคคลสืบต่อไป อีกประการหนึ่งก็คือเราได้จรรโลงในพระพุทธศาสนาได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ ยาวไกลจบจนครบวาระ 5,000 ปี ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตั้ง หรือทำนายทายพุทธศาสนาของเราไว้ ซึ่งก็เป็นโอกาสดี เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีหน้าที่คือการค้ำชู แล้วก็จรรโลง พัฒนา ในพระพุทธศาสนาทุกเหตุทุกทางที่เราสามารถที่จะ ร่วมสร้าง ร่วมรักษา ร่วมนำพาทำความเจริญ แม้แต่เป็นถาวรวัตถุที่ก่อเกิดขึ้น สิ่งสำคัญคือ จิตใจของเราที่จะต้องเปี่ยมล้นไปด้วยแรงศรัทธา ศรัทธานี้ก็จะต้องประกอบไปด้วยปัญญา ปัญญาที่เราพิจารณาเห็นพ้องในสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสร้าง เพื่อสร้างบุญกุศลบารมี คุณงามความดีที่เราสร้าง ก็จะติดดวงจิตของเราไปในทุกภพทุกชาติ เป็นที่สุดของการสร้างบารมี และเป็นโอกาสที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วม มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่นี้ อาตมาจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา เมื่อมีโอกาสก็เสียสละเวลาของท่านในวันที่ 7 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ เราสามารถที่จะเดินทางมา ร่วมพิธีเททองหล่อพระประธาน ร่วมงานพุทธาภิเษกเพื่อเสริมสิริเป็นมหากุศลบุญบารมีเป็นมงคลแก่ ตัวเราตัวท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในสัมมาอาชีพ ให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้มุ่งมั่นปรารถนาด้วยบุญกุศลบารมีอันเราได้ทั้งหลายได้กระทำเกิดขึ้น และได้ทำกันจนสำเร็จด้วยดีในอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ความสำเร็จทั้งหลายความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งหลาย หากไม่เกินอำนาจกฎของกรรม เป็นไปด้วยความชอบธรรมอาตมาก็ขอให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายได้ปรารถนาแล้วไซนั้น จงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการโดยถ้วนทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ